สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาทายดวงรายวันอีกตามเคยนะคะ ไพ่นี้ทายส่วนรวมนะคะเผื่อคนเข้ามาดูใหม่ จะได้รับรู้ว่าไพ่ส่วนรวมว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอโทษนะ เสียงอาจจะไม่ดีไม่สบายอยู่ หนึ่งเหรียญนะคะ วันนี้ดวงเปิดนะ การเงินคล่องตัวหน่อยนะ การเงินเปิดหนึ่งเหรียญ อันนี้เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้ หรือว่าเป็นลาภลอยก็ขึ้นอยู่แต่ตัวบุคคลนะคะเนี่ยหนึ่งเหรียญที่เปิดมานี้นะคะ เป็นหนึ่งเหรียญอาจจะเป็นเหรียญแห่งถ้าเผื่อได้มา ก็ เหมือนว่า อาจจะเป็นเหรียญที่การ เก็บหยิบยืมหยิบ กู้หรืออะไรอย่างนี้มาต้องชดใช้คืน เพราะเนี่ยมันอยู่กับเปลวไฟแล้วก็อยู่กับพลังกรรม เพราะตอนเนี้ยถ้าจะถามมีโชคมีลาภไหม มันก็ลำบากหน่อยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเหมือนเหยียบอยู่ในเหยียบเวรเหยียบกรรมหรือเหยียบพลังเหยียบเจ้ากรรมนายเวรผุดขึ้นมา จะทำความเดือดร้อนให้เราต้องทำดีๆ เราต้องอย่าให้เป็นเงินร้อน ต้องไหว้ต้องจุดเทียนขอขมาจุดธูปขอขมา เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรอะไรแล้วแต่นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เทวดาคุ้มถึงยังไงจะ มีพลังกรรมนะ คนเกิดวันอาทิตย์ มีพลังงานแห่งกรรม แต่คุณก็ยัง มีพลังงานที่คุ้มมีเนี่ยจะเป็น เทพารักษ์ นะ เทพารักษ์หรือพระภูมิเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ย ปกปักรักษาอยู่ในตัวคุณเนี่ยเหมือนคุณเหมือนเหยียบแม่พระธรณีเนี่ยเหยียบเจ้ากรรมนายเวรเหยียบศัตรูภัย เหยียบศัตรูหรือชะตาก้าวไปอยู่ดวงชะตาแห่งเคราะห์ไม่ดีเนื้ออะไรเนี่ยอาจจะทำสิ่งไม่ดีขึ้นมาก็ได้สิ่งที่เรามองไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ตัวตน แต่เราก็มีสิ่งที่คุ้มครองเรามีเทพา <coughs> โทษทีค่ะ มีเทพารักษ์นะ ปกปักรักษาอยู่ในบ้าน ดวงชะตาเปิดเหมือนพลังบุญ พลังบุญเหมือนดวงชะตาเนี่ยชะตามันดีแล้วนะวันเนี้ยชะตาดีการเงินคล่องตัว การเงินคล่องตัวอยากคนขัดสนอยากจะหยิบจะยืมเงินทองที่ไหนก็หยิบได้มีคนเมตตา มีคนเมตตารักใคร่ให้ช่วยเหลือ สิ่งที่คุณเหยียบอยู่เนี่ยเหมือนชะตาเคราะห์กับกรรมนะบางทีเนี่ยเคราะห์กับกรรมมันเปิดมาพร้อมกัน อะไรอย่างเงี้ยขอต้องไปดูแต่ละบุคคลนะคนเกิดวันอาทิตย์เพราะถึงได้บอกว่าจะว่าดวงดีก็ดี จะว่าดวงไม่ดีก็ไม่ดี เพราะว่ามันมีพลังกรรมตามมา แต่ก็คนมีพลังกรรมตามก็มีพลังบุญ พลังเจ้าที่เทพารักษ์อะไรก็จากหนักให้เป็นเบาอ่ะ เพราะฉะนั้นถึงไงก็ถือว่าเป็นวันดีของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ต้องทำให้ถูกให้ต้อง <coughs> ทำให้ถูกให้ต้องทำให้ดีแล้วคุณก็จะแคล้วคลาด คุณจะอาจจะได้รับสิ่งดีๆ อาจจะได้รับโชคใหญ่ในฝ่ามือนี้ก็ได้นะคะ เท่านี้นะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ค่อยสบายทำให้มีการไอมีอะไรตอบขึ้นมา ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ ปัญหา อะไรที่ผ่านมาที่แล้วมา อุปสรรคปัญหาอะไรแล้วแต่ วันนี้ถือเป็นวันดี จะเป็นสิ่งที่คุณความเข้มแข็งของคุณมีให้ มีพลังซ้อนพลังช่วยเหลือ ให้คุณผ่านพ้นปัญหา ให้คุณทำอะไรที่ว่าคิดจะเป็นอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง อุปสรรคการงาน อุปสรรคอะไรแล้วแต่คุณผ่านพ้นไปได้ คุณมีตัวช่วย มีพลังช่วย วันนี้คือเหมือนดวงดี มีพลังพิเศษมา 6 ดาบเนี่ยคือว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ถึงจะมีดวง ถึงที่นั้นเขาจะมีเรื่อง ที่นั้นที่คุณไปจะมีเรื่องมีราว แต่คุณมีเงาซ้อนมีตัวช่วย ให้คุณผ่อนหนักให้เป็นเบาให้แคล้วคลาดนะคะ ให้แคล้วคลาดไปได้ หนึ่งคทาการงาน อุปสรรคคุณไม่มีอันนี้นะ การงานคุณก็มีความสำเร็จดวงหนึ่งคทาเข้มแข็ง คุณคนเกิดวันจันทร์คุณเป็นคนลักษณะเข้มแข็งเป็นนักต่อสู้ มีความสำเร็จให้คุณนะ ทุกอย่างอยู่ในอุ้มมือคุณถ้าคุณจะทำ คุณยิ่งคนที่มีจิตใจนักบุญก็พลังบุญก็จะย้อนกลับมาช่วยคุณ เหมือนให้ดีอ่ะให้แคล้วคลาดปลอดภัย การเงิน6เหรียญเนี่ยจากทำมาความสำเร็จเรื่องงาน ทุกอย่างคุณทำในบ้านคุณตัวคุณที่ทำงานของคุณหรือในแวดวงของคุณมีความสำเร็จฝ่าฟันมาได้ เป็นการเงินที่เหลือกินเหลือใช้จาก การเงินเนี้ยถ้าคุณรู้จักใช้รู้จักทำให้ถูกให้ต้องคุณจะเหมือนว่าผ่านพ้นไปได้จะทำเป็นการเป็นชีวิตที่มั่นคงนะถึงยังไงสิ่งดีๆก็จะ มาหาคนวันจันทร์เป็นสิ่งที่ชีวิตที่มั่นคงความสุขการเงินการทองเนื้ออะไรเงี้ยมันคือเป็นความสบายใจนะคุณจะฝ่าฟันเหมือนคนเคยเป็นหนี้คุณก็จะได้ใช้หนี้ได้ผ่อนหนี้ผ่อนสินหรือว่าทำงานก็เป็นเงินเป็นความสำเร็จเลยในครอบครัวก็รักใคร่กลมเกลียวนะเหมือนคุยกันได้ตัวคุณเป็นคนหญิงหรือชายมีเสน่ห์ในตัวมีพลังซ้อนพลังแห่งความเมตตานะคะวันนี้ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันจันทร์ค่ะมีอีกมากมายคือทักไม่ได้ว่าจะไปตรงกับใครแต่ขอให้รู้ว่าไพ่ลงอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ เปิดมาทางให้เลือกความเข้มแข็งความสับสน วันนี้คือคุณมีสิ่งคนเกิดอังคารมีสิ่งดีๆมุ่งมั่นเข้มแข็งทำการงานทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะวันนี้ถือเป็นวันดีนะ มีแรงสนับสนุนถึงแต่คุณก็ยังมีปัญหาในอารมณ์ของตัวคุณนะระวังรักษาสุขภาพจะเจ็บจะป่วยนะจะมีเรื่องถกเถียงขัดอกขัดใจไม่สบายใจเรื่องหงุดหงิดนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จจะมีให้คุณนะคุณให้ตั้งจิตมั่นจิตศรัทธาคุณไม่ลำบากลำบนคุณมีความสมบูรณ์มีความสมบูรณ์ มีความสมบูรณ์ในตัวคุณถึงชีวิตเนี่ยจะมีอุปสรรคฝากน้ำอะไรแต่คุณก็เอาไปได้คุณหงุดหงิดด้วยตัวคุณเองแล้วก็ อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีรักษาสุขภาพมั่งแล้วตัวคุณเนี่ยมีพลังที่ว่าถ้าคุณใช้สติเป็นที่ตั้งสติเป็นที่ตั้งใจมีศรัทธาทำอะไรก็ได้อย่างนั้นคือว่าคุณมีเมตตาต่อคนอื่นคุณก็ได้รับความเมตตาต่ออีกคนทำอะไรไม่มีอุปสรรคฝากหนามอะไรนะคะใช้สติเป็นที่ตั้งตัวคุณอุดมสมบูรณ์นะ ไม่มีเรื่องร้ายอะไรเข้ามามันก็จะผ่านไปได้เพียงแต่อยู่ที่ตัวคุณจิตใจไม่สงบหงุดหงิดหรือว่าไม่สบาย เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นวันลงท้ายด้วยดีเป็นวันดีของคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คืออุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้มีอยู่ทำอะไรก็มีคนหนุนหลังนะคะวันนี้ก็ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพุธค่ะ ดีมาก ฮ่องเต้ ฮ่องเต้นะฝ่าฟันวันนี้เข้มแข็งเป็นนักต่อสู้คุณมีอำนาจวันนี้ได้มีอำนาจพลังในตัวของคุณเนี่ยแล้วก็ดวงการเงินนะ9เหรียญเลยนะคือชะตาของคุณนะคนเกิดวันพุธเนี่ยนะคะคือชะตา <coughs> ของคนเกิดวันพุธนะคะ คือ เข้มแข็งต่อสู้ แต่คุณก็มีเนี่ยดวงการเงินวันนี้ไหลลื่นคล่องตัวอาจจะเป็นลาภลอยได้ของกำนันอะไรอย่างเงี้ยความสำเร็จได้รับข่าวดีเรื่องงานเรื่องการขยายกิจการหรือดวงการเงินเข้มแข็งขึ้นจะได้รับข่าวดีได้ยินเรื่องดีๆนะสุขภาพร่างกายคุณตอนนี้แข็งแรงดีชีวิตคุณฝ่าฟันอุปสรรคอะไรไปได้นะคะเนี่ย วันพุธวันนี้ถือเป็นวันดีของคุณคุณมีเงินคุณต้องมีสติรู้จักเผื่อแผ่รู้จักทำบุญทำทานมีศีลธรรมเท่ากับต่อบุญต่อกุศลให้คุณคุณยังทำอะไรความสำเร็จคุณมาอย่างเยือกเย็นไปได้สวยไปแบบเรียบๆ ไปแบบเรียบๆแบบเยือกเย็นนะคะแต่การเงินน่ะคุณเหมือนวาสนาการเงินวันนี้ดีทำอะไรก็เป็นดอกเป็นดวงอยู่ดีๆงานก็เยอะแยะมากมายถ้าคุณจะทำหรือว่าคุณคิดลงทุนอะไรก็มีความสำเร็จให้นะคะคุณ เป็นคนที่เหมือนตอนนี้ไม่แสดงออกเงียบอยู่เงี้ยแต่คุณลึกๆของคุณมีแผนมีความสำเร็จไว้ให้วันนี้ก็ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ เปิดมาความยิ่งใหญ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยววันนี้คุณมีพลังดีๆพลังวิเศษพลังที่เหนืออำนาจจากคุณนะคะวันนี้ไปคือพลังดีๆพลังพิเศษนะมีความสำเร็จตัวคุณคิดทำอะไรขยายกิจการลงทุนต่อยอดอะไรคุณทำได้นะคะคุณคือถือเป็นวันดีของคุณเลยค่ะมีความสำเร็จให้คุณ ถ้าคุณคนนั้นมีความศรัทธามีความศรัทธาในศาสนาจะเป็นอะไรก็ได้ดูมาพระมีกางเขนอยู่ไม่ว่าศาสนาอะไรสิ่งที่คุณศรัทธาคนที่มีศรัทธาในศาสนาของตัวเองคนเกิดวันพฤหัสมีความสำเร็จการเงินคุณมีใช้มีคนประจบสอพอขอแบ่งปันช่วยเหลือแต่คุณก็ต้องช่วยเหลือแบ่งปันคุณใจมีเมตตาคุณแสดงความยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่จะมาหาคุณเพราะคุณมีความเมตตาอยู่ในตัวนะคะวันนี้คือเป็นวันเข้มแข็ง มีเสน่ห์ค่ะครอบครัวนะมีแต่ครอบครัวคุยกันรู้เรื่องเป็นสุขเหมือนมีคู่ครองก็คอยเอาอกเอาใจคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินเหมือนกันนะคะคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องความสำเร็จที่หวังไว้หรือว่าไม่ใช่จะเป็นการเงินอาจจะสมัครงานสมัครเรียนเนื้ออะไรเนี่ยสิ่งที่คุณหวังคิดถึงคุณจะได้รับข่าวดีนะคะของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ถือเป็นวันดีของคุณค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันดีนะคะ วันนี้เทพีแห่งความสุข เทพีแห่งความสมบูรณ์ เทพีแห่งความสำเร็จสุขสมหวัง วันศุกร์ถือวันนี้เป็นวันดีของคุณนะคะ วันนี้เปิดทางมา เปิดทางที่แจ่มใสไม่มีเมฆไม่มีหมอกนะคะ การเงินนะ กับวันนี้คนเกิดวันศุกร์มีเสน่ห์ มีแต่คนเหมือนอยากเข้าใกล้ มีคนอ่อนน้อมถ่อมตน คนอยากใกล้ชิด การเงินของคุณมีความพอใช้ มีพอกินพอใช้ในครอบครัวนะคะ ความสุขคุณมีให้ ความสุขความอุดมสมบูรณ์มีมาก เทพีแห่งความสุข ยิ่งคุณวันนี้เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนดวงดี ย่างเข้ามาบุญกุศลก็เปิดนะ การเงินถึงจะมีแค่3เหรียญแต่คุณก็ มีความสุขนะคะ ความสุขของคุณนะ คนเกิดวันศุกร์เริ่มดีขึ้นมาในสิ่งที่คุณศรัทธามุ่งหวัง เจ้าที่เจ้าทางให้ความสุข ให้ความอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีความสุขที่ยั่งยืน วันนี้ถือเป็นวันดีเลยนะ แทบจะ3ใบดีเท่ากับว่า แทบจะทุกคนที่มีอาจจะได้เจอ ทุกคน แทบจะได้รับสิ่งแบ่งปันอันนี้ คืออุดมสมบูรณ์ ความสุข ความล้นเหลือ สุขนี้อยู่ได้นาน อยู่ได้ยาว เป็นความสุขและความสบายใจ สิ่งดีๆจะเดินทางเข้ามาหาตัวคุณ ดูมานานแล้วนะ ของคนเกิดวันศุกร์อะ ย่ำแย่มาเดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี แต่วันนี้นะ โชคดีถือเปิดมาก็เป็นวันดี แล้วแถม ถ้าจะให้ดีหรือไม่ดีเนี่ย อยู่ที่ตัวคุณแล้ว แผ่เมตตาใจเมตตาอโหสิกรรมคุณจะได้รับความสุขอย่างยืน จะได้รับความสุขอย่างยืนยาวเลยนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์อยากทักทาย วันนี้ต้องขอโทษด้วย คุยนานไม่ได้ จะพยายามทายให้จบ แต่ว่า ถือว่าเป็นวันดีนะ แต่ ทายให้เข้าๆ ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันศุกร์เลยนะ เขาบอกว่าถ้าตัวตนของคุณมีเมตตาสามเหรียญเนี่ย คือสามเหรียญนี่แบ่งเป็นว่าเหมือนทำบุญทำทานเนื้ออะไรหรือบุญจะกลับมา จะมีเหมือนเป็นเสน่ห์ในตัวของคุณมีจิตใจ อะไรอย่างเงี้ยคุณนึกถึงคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ หรือว่าคุณที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีๆนะ คุณ นับสิ่งดีๆอะไรเงี้ยก็จะมาหาคุณแบบยืนยาวนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้ ขอบอกว่าดีมากอุดมสมบูรณ์มีความสุขเปิดมายังมีความสุขถึงการเงินจะเล็กจะน้อยแต่คุณได้ฟังอะไรทำอะไรมันเหมือนมีความสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณค่ะ ต่อมาก็วันนี้วันดีวันศุกร์นะคะต่อมาก็ของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าฟังเนี่ยอาจจะเสียงไม่ค่อยรู้เรื่องมั่ง เพราะตะเบง แบ่งเสียงไม่ค่อยได้นะคะ คือป่วยอยู่เสียงไม่ค่อยดีแต่ก็จะพยายามทายให้ได้นะคะของคนเกิดวันเสาร์นะคะไพ่นี้ไพ่ส่วนรวมขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ โอ้ดีเลย ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทางที่เขาเปิดเนี่ยเปิดบุญเปิดกุศลเลยนะคุณจะได้พบเพื่อนเก่ารักเก่าอดีตชาติที่คุณยังไม่เคยเห็นบุญกุศลที่คุณเคยสร้างมาบุญวาสนาที่คุณสร้างมาอันนี้ไม่ได้เปิดกรรมนะคะอันนี้เปิดเปลี่ยนวงล้อเปลี่ยนสิ่งดีๆที่ได้เจอนะคะไพ่เปิดตัวนี้ไม่ได้ธรรมดาถ้าเขาจะเปิดเวรเปิดกรรมเปิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้คือหมุนเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาจะได้เจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีความสำเร็จนะที่คุณทำไว้คุณก็เหมือนว่าคุณจะไม่เดียวดายคุณก็เหมือนยิ่งดวงดีก็จะดีขึ้นไปอีกการงานการเงินการงานมีความสำเร็จให้นะคะแต่คุณถึงยังไงบริวารก็ทำความอึดอัดใจทำความหนักใจให้คนเกิดวันเสาร์นะคะคนเกิดวันเสาร์บริวารทำความหนักใจอึดอัดใจหรือตัวคุณก็หงุดหงิดหรือให้รักบางคนก็ตกอยู่ในทางที่สุขภาพไม่ดีให้รักษาสุขภาพร่างกายนะคะให้ดีเพราะฉะนั้นที่สิ่งที่หมุนเวียนมันเนี่ยคุณก็กำลังเข้าตาจนหมุนขึ้นมาใครจะไปรู้ล่ะคะว่าคุณน่ะทำบุญอะไรไว้เยอะไหมถ้าคุณทำบุญไว้มากมายเยอะมากมายคุณได้เจอแจ็คพอตหรือได้อะไรขึ้นมา ได้รางวัลใหญ่ๆได้ของกำนันอะไรอย่างนี้นะคะแต่มันมีความสำเร็จเรื่องการงานก็จะค่อยดีให้ตั้งสตินะคะแต่คุณวุ่นวายถ้าบางคนก็วุ่นวายในที่ทำงานวุ่นวายในเพื่อนร่วมงานแต่คุณก็เอาชนะได้แต่เนี้ยมันเป็นพลังเจ้ากรรมนายเวรให้รักษาสุขภาพมั่งนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ดวงชะตาของคุณนะคะคือชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะอย่างปีที่แล้วมาลำบากเหลือเกินนะหรือเดือนที่แล้วว่าอาทิตย์ที่แล้วลำบากเหลือเกินเนี่ยถ้าคุณมาเจอดีๆขึ้นมาชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวคุณมีพลังงานที่เข้มแข็งมีสิ่งที่เข้มแข็งปกป้องคุ้มครองตัวคุณให้ชีวิตคุณพบแต่สิ่งดีๆนะคะรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะคะวันนี้ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอให้โชคดีทุกคนค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ